นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นช่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู และนี่ก็คือคำขวัญเมืองนคร เมืองที่อากาศดีดีดีติดอันดับต้นๆของประเทศ บนเนื้อที่ราวๆ 6,200,000 กว่าไร่ มีทั้งหมด 23 อำเภอเลยนะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับพี่ <laughs> แน่นอนครับ และนครก็เป็นเมืองที่มีฮวงจุ้ยที่ดีอีกด้วยนะครับ ด้านหน้านี้ติดทะเลอ่าวไทยยาวๆ ด้านหลังนี่ติดภูเขา ดินและน้ำที่นี่ก็เลยอุดมสมบูรณ์มากๆ จึงมีพื้นที่ทำการเกษตรตั้ง 2,440,000 กว่าไร่ มีเกษตรกรอีก 190,000 กว่าครัวเรือน และพืชที่ถูกใจถูกใจพี่น้องเกษตรกรก็มีจำพวกยางพารา มะพร้าว ไม้ผลชนิดต่างๆ ปาล์มน้ำมัน และที่เป็นหัวใจของเราเลยก็คือ ข้าวสายพันธุ์ต่างๆนั่นเอง พี่ครับพี่ครับ ผมอยากรู้เรื่องข้าวจังเลยครับ โอ้โหน้ำเสียงอยากรู้มากเลยนะครับเนี่ย อยากรู้เรื่องข้าวใช่ไหมครับ งั้นไปที่นี่เลย ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช ศูนย์วิจัยข้าว คืออะไรหรือครับพี่ เล่าผมฟังหน่อยได้เปล่า โอ้โห ได้เลยครับ สถานีทดลองข้าวนครศรีธรรมราช สังกัดกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2502 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2546 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์บริการวิชาการด้านพืชและปัจจัยการผลิตนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 7 กรมวิชาการเกษตร และในปีพุทธศักราช 2549 ก็ได้โอนย้ายไปสังกัดกรมการข้าว จนถึงปัจจุบันไงล่ะ ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชอยู่ที่ไหนเหรอครับพี่ บรรยากาศในศูนย์เขามีอะไรกันบ้างครับ ผมอยากรู้อยากรู้ โอ้โหได้เลยครับสำหรับศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชนะครับ สถานที่ตั้งก็คือเลขที่ 70 หมู่ที่ 10 บ้านหนองนก ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากตัวเมืองแค่ 17 กิโลเมตรเท่านั้นเอง และในศูนย์วิจัยเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอย และพื้นที่ปลูกข้าวเขียวๆเนี่ยจำนวนทั้งหมด 322 ไร่แน่ มีแปลงทดลองข้าวถึง 80 ไร่ แปลงผลิตเมล็ดพันธุ์อีก 135 ไร่ ที่เหลือก็เป็นอาคารสำนักงานกับแหล่งน้ำอีกประมาณ 97 ไร่ โอ้โหแสดงว่าดินและก็อากาศที่นี่ต้องดีแน่ๆเลยใช่ไหมครับพี่ แน่นอนครับ ดินที่นี่เขาเป็นดินร่วนปนดินเหนียว มีความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยที่ 5.6 ฤดูร้อนเขาก็เริ่มกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ส่วนฤดูฝนก็เริ่มกันตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงตุลาคม อากาศก็จะอุ่นๆหน่อยนะ ประมาณ 27 องศาถึง 32 องศา อากาศดีไหมแบบนี้ อากาศดีครับอากาศดี แต่อยากรู้จังว่าในนั้นอ่ะเขาทำอะไรกันบ้าง ในศูนย์วิจัยข้าวอะครับพี่ มา เดี๋ยวพาไปดูบทบาทและก็ภารกิจของศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชกันนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะฮะ 1 ก็คือศึกษาวิจัยและพัฒนาพันธุ์และเทคโนโลยีข้าวเฉพาะถิ่น และข้าวที่มีลักษณะเด่นอื่นๆ ตามความต้องการของตลาด 2. ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์คัดและพันธุ์หลัก 3. บริการให้ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวแก่ชาวนา และก็ผู้คนที่สนใจทั่วไปครับ 4. ดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง 5. เป็นตัวแทนกรมการข้าวในพื้นที่ปฏิบัติงานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชก็ยังรับผิดชอบพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน 216,000 กว่าไร่ มีชาวนาผู้น่ารักน่ารักทั้งหมดเนี่ย 17,718 รายด้วยกัน และทั้งหมดนี้ดูแลด้วยทีมงานบุคลากรของศูนย์วิจัยข้าวที่แจ่มแจ่มน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ว้าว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 มีใครกันบ้างครับพี่ หน้าที่อะไรกันบ้าง ผมอยากรู้จักจังครับพี่ มา เดี๋ยวพาให้รู้จัก คนแรกก็คือหัวเรือใหญ่ของเรา นายสมบูรณ์สุวรรณโน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นผู้ดูแลและก็อนุมัติทุกเรื่องเลยนะ
สวัสดีครับ ผม นายสมบูรณ์สุวรรณโนนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชซึ่งศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานในสังกัดกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับทางกรมการข้าวได้มอบหมายให้รับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ครอบคลุมใน 23 อำเภองานที่รับผิดชอบก็เป็นงานวิจัยนะครับงานวิจัยเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ข้าวท้องถิ่นนะครับแล้วก็งานผลิตเมล็ดพันธุ์ ชั้นพันธุ์คัดแล้วก็พันธุ์หลักแล้วก็งานถ่ายทอดความรู้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือเรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็การผลิตข้าวที่ปลอดภัยแล้วก็การผลิตข้าวอินทรีย์ตลอดจนการดูแลรักษาเรื่อง โรคและแมลงศัตรูข้าว ที่สำคัญในภาคใต้อย่างเช่นโรคไหม้ซึ่ง เราได้ ดำเนินการเป็นระยะและก็ตลอดนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรมีการกินดีอยู่ดีแล้วก็ได้ผลผลิตที่สูงและก็มีคุณภาพครับ
มาต่อกันที่งานฝ่ายบริหารทั่วไป ขับเคลื่อนการทำงานด้วยสาวน้อยสาวใหญ่ และก็ชายชาตรีผู้กำยำล่ำสัน และเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ฝ่ายนี้เขาดูแลทั้งงานธุรการ การเงิน พัสดุ เครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ ประสานงานฝ่ายต่างๆ ทั้งภายในและก็ภายนอกหน่วยงานนะครับ
ฝ่ายบริหารทั่วไปรับผิดชอบเกี่ยวกับงานสารบรรณ งานการเงิน งานบัญชี และก็งานพัสดุ ควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด และรับผิดชอบงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย
งานพัสดุรับผิดชอบในการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดทำทะเบียนครุภัณฑ์ประจำปี และดูแล งานซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มาต่อกันที่กลุ่มงานวิชาการ พื้นที่ที่มีความจริงจังในการทำงานมากๆ บุคลากรก็จะต้องมีความสามารถ มีทั้งงานวิจัยและพัฒนาข้าว การแปรรูปข้าว คลินิกการเกษตร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และงานเกี่ยวกับมาตรฐานข้าว GAP และอินทรีย์
ค่ะศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชนะคะก็รับผิดชอบงานวิจัยด้านปรับปรุงพันธุ์ข้าวค่ะโดยรับผิดชอบตั้งแต่ข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะคะได้เก็บรวบรวมและนำมาพัฒนาพันธุ์เพื่อคัดพันธุ์ให้เป็นพันธุ์บริสุทธิ์นะคะแล้วก็นำไปส่งเสริมให้เกษตรกรต่อไปนะคะในส่วนของข้าวพันธุ์ผสมนะคะจะดำเนินงาน ทั้งข้าวไวแสงและก็ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนการปรับปรุงพันธุ์จนถึงทดสอบผลผลิตในแปลงนาราชนะคะดำเนินการตามขั้นตอน ปรับปรุงพันธุ์ค่ะ
งานที่รับผิดชอบเป็นงานติดตามสถานการณ์ศัตรูข้าวในแปลงนาของเกษตรกร โดยเราจะมีการสำรวจทุกสัปดาห์ เมื่อมีศัตรูข้าวถึงระดับเศรษฐกิจเราก็จะทำการแจ้งเตือนเกษตรกรให้ป้องกันกำจัด โดยมีการแจ้งเตือนไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอที่มีการปลูกข้าว โดยแจ้งเตือนให้เกษตรกรลงพื้นที่สำรวจแปลงนาและ ป้องกันกำจัดตามคำแนะนำนอกจากนี้ก็จะมีการให้การบริการคลินิกข้าว เมื่อเกษตรกรพบปัญหาของศัตรูข้าวก็จะแจ้งมาทางเรา และเราจะลงพื้นที่ไปสำรวจวินิจฉัยศัตรูข้าวให้ และก็แจ้งให้เกษตรกรทำการป้องกันกำจัด นอกจากนี้ก็ ทำการศึกษาเชื้อพันธุกรรมข้าวที่ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชค่ะ
งานตรวจรับรองการผลิตข้าวตามระบบเกษตรดีที่เหมาะสม หรือการผลิตข้าวตามระบบ GAP และการผลิตข้าวในส่วนของการผลิตข้าวนาอินทรีย์ โดยให้ความรู้เกษตรกร ในส่วนของการจัดทำระบบควบคุมภายในแบบกลุ่ม และการ จดบันทึกตามแบบฟอร์มต่างๆ โดย ในส่วนของ นาแปลงใหญ่ มีกลุ่มเกษตรกรร่วมทั้งหมด 34 กลุ่ม กลุ่มข้าวอินทรีย์ 11 กลุ่ม และเป็นกรรมการตรวจรับรองแปลงการผลิตข้าวตามระบบ GAP ข้าวในกลุ่มศูนย์ข้าวภาคใต้
ส่วนกลุ่มงานต่อไป กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์มดงานแห่งศูนย์วิจัยข้าว งานหนักงานเหนื่อยงานนาน ไม่ใช่ปัญหาต่อการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว พันธุ์คัด พันธุ์หลักต้องดี เพื่อสนับสนุนส่วนราชการ จำหน่ายให้เกษตรกร ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์
กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช ภารกิจหลักของเรานะครับก็ มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ซึ่งชั้นพันธุ์คัดและก็ ชั้นพันธุ์หลักนะครับส่วนชั้นพันธุ์หลักนั้น เมื่อผลิตได้แล้วเราก็มีการจัดสรรให้กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว กองเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อใช้ที่จะ นำไปให้เกษตรกรนั้นดำเนินการทำเป็นพันธุ์ขยายต่อไป ส่วนหนึ่ง ก็มีการ ใช้ในโครงการต่างๆเช่นโครงการพิเศษโครงการศึกษาวิจัยพันธุ์เรื่องข้าวของกรมการข้าวเองหรือว่าของสถานศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีการจัดสรรหรือว่าจัดจำหน่ายให้แก่เกษตรกรนะครับเพื่อนำไปปลูกทำพันธุ์ พร้อมทั้งมีการแปรรูป ซึ่งเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีความต้องการของเมล็ดพันธุ์ทั้งเล็บนกปัตตานีและก็ไข่มะดินสาม อย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับ ก็มีการนำมาจำหน่ายในท้องตลาดซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองและจังหวัดใกล้เคียงครับ
และกลุ่มงานสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มงานถ่ายทอดเทคโนโลยี กลุ่มผู้แชร์ความรู้ในการปลูกข้าว เป็นเหมือนครูประจำชั้นสอนความรู้เรื่องข้าว ให้แก่นักเรียนชาวนาหน้าใสๆทั้งหมดนี่แหละ มีการฝึกอบรม Smart Farmer ดูแลโครงการนาแปลงใหญ่ โครงการศูนย์ข้าวชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้า
ครับกลุ่มถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ งานที่เราทำส่วนมากจะเป็นงานโครงการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับ ได้แก่นาแปลงใหญ่ศูนย์ข้าวชุมชนเกษตรกรปราดเปรื่องสปก.ด้านข้าวและก็โครงการข้าวอินทรีย์นะครับพันธุ์ข้าวที่ปลูกจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้แก่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเช่นพันธุ์ เล็บนกปัตตานีข้าวเที่ยงพัทลุงสังหยดพัทลุงและก็ไข่มดลิ้นสาม และส่วนมากจะปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับไม่ได้จำหน่าย และก็ภารกิจอีกอย่างนะครับเราก็จะต้องมีการไปติดตามเกษตรกรในพื้นที่นะเพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตการใช้สารเคมีการใช้ปุ๋ยและก็จะไปติดตามเกษตรกรตลอดทั้งปีนะครับถ้ามีภัยพิบัติอะไรต่างๆนะครับ
ในศูนย์วิจัยข้าวก็จะมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งปลูกต้นไม้ ปล่อยปลา พัฒนาสำนักงาน เก็บเก็บกวาดกวาดถูถูว่างๆ เขาก็จะมีแข่งขันกีฬาสันทนาการกัน โอ้โอ้โอ้ ผมอยากไปเที่ยวจังศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช มาสิครับมาได้เลย เพราะว่าศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยเขาเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศด้านการศึกษา การค้นคว้าวิจัยพัฒนา และการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาตรฐาน เพื่อการปลูกข้าวที่ยั่งยืน วิสัยทัศน์แจ่มขนาดนี้ไม่มาได้ยังไงล่ะครับ นั่นเด้อสิแล้วอย่าลืมไปกันนะ ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบ ก่อนจะกลับเนี่ยอย่าลืมซื้อของฝากเมืองนครติดไม้ติดมือกันไปด้วยนะครับ ว้าว เมืองคอนมีของดีอะไรมั่งครับพี่ โอ้โห บอกได้เลยว่าเยอะมาก แต่ที่เด่นๆเลยก็ส้มโอสีแดงช้ำๆทับทิมสยามไงครับ ขึ้นชื่อมากๆ แล้วก็ยังมีมังคุดคัดขาวๆอวบๆเนื้อแน่นๆ กรอบๆโอ้ยอยากกินจังเลยครับพี่ โอ้โห นอกจากนี้ก็ยังมีจักสานย่านลิเภาผ้ามัดย้อม และก็อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้โห ชอบใช่ไหมล่ะครับ ของฝากเมืองนคร ถ้าว่างๆก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย